สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ คนไทยแท้ก็หมายถึงคนที่มากดไลค์แฟนเพจเราเนี่ยจะเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาละค่ะ ส่วนวิธีทำนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะคะ ขั้นตอนการทำทำง่ายมากๆ ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ที่สำคัญไม่ใช้รหัสในการทำ ดังนั้น Facebook เพื่อนๆ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาละค่ะ หากใครอยากรู้นะคะ ว่าขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ไป add เพื่อนกันก่อนค่ะ ที่โปรแกรม ไลน์ พิมพ์ at sign ว่าปั๊ม follow นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นด้านซ้ายมือให้ดูสามารถพิมพ์ตามได้เลย ร้านเขาจะชื่อว่าร้าน follow ไทยแบบนี้เลยค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ทักคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ แล้วนี่ก็คือราคาไลค์แฟนเพจ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้นะคะ เริ่มต้นเนี่ยที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ สูงสุดก็คือ สองหมื่น ไลค์ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้ที่ สองร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้ ซึ่งเป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง ขั้นตอนการทำนะก็ง่ายมากๆค่ะ เซฟภาพนี้ลงเครื่องนะคะ แล้วนำไปสแกนจ่ายกับธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ พอเราโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็แจ้งสลิปแบบในแชทได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ Facebook ให้กับแอดมินค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะเพื่อนๆ มาที่หน้าแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตจุดสามจุดด้านขวามือค่ะ กดจุดสามจุดค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์มาแล้ว ให้เรานำลิงก์นะคะ ไปวางให้แอดมินแบบในแชทได้เลย ก่อนเริ่มปั๊มไลค์นะคะ แอดมินจะ confirm ยอดเก่าก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์นะคะ วันนี้เราซื้อเพิ่ม สองร้อย ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อย นะคะ ถ้างานเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ กลับไปที่หน้าเพจ Facebook ของเราค่ะ จะเห็นว่ายอดเริ่มนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ค่ะ แล้วก็ refresh หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ยอดค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ตอนนี้ยอดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์นะคะ เป็น สองพันหนึ่งร้อย ไลค์แล้วค่ะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบตามที่เราซื้อแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะ เชื่อถือได้จริง ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นได้ว่ารอยอดไม่นานนะคะ แล้วก็ได้ยอดจริงไม่จกตา หากใครสนใจสามารถทักมาหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ ไซน์ ปั๊ม follow ค่ะ เดี๋ยวขอขึ้น ไลน์ แอดมาให้ใต้คลิปตรงนี้นะคะ แอดกันมาเยอะๆนะคะ ร้านเราเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่มีวันหยุดเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีแอดมินนะคะ คอย support ตลอดเวลานะคะ ตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการจะปรึกษานะคะ ก็สามารถปรึกษาเราได้เลยค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ